วัสดีค่ะ เปิ้ลพลังใบค่ะนะคะต้อนรับทุกท่านนะคะ มาเที่ยวชมสวนนะคะทางโซนบ้านน้ำโจรบ้านน้ำโจร
โจ
ทุ่งเบญจาท่าใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ
วันนี้นะคะเปิ้ลอยู่กับทางคุณพี่สายชนเนาะ
ครับ
ตอนนี้นะคะมาเยี่ยมชมสวนหลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตในปี 67 วันนี้มาในวันที่ 27 พฤษภาคม พศ 2567 ค่ะนะคะวันนี้เรามาเยี่ยมยามถามข่าวกันค่ะว่าหลังจากที่นะคะเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะคะก่อนหน้านี้มีการดูแลทุเรียนเป็นอย่างไรในปีนี้เจอปัญหาอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปคุยกับทางคุณพี่สายชนเลยค่ะ
ครับ
ปีนี้นะคะอยากจะให้คุณพี่สายชนแบ่งปันสักนิดนึงค่ะในการทำทุเรียนปีนี้นะคะมีปัญหาอย่างไรบ้างในสวนทุเรียนของเราค่ะพี่
ครับ ก็เริ่มตั้งแต่การทำดอกเลย
จ้ะ
ทำดอกก็มีปัญหาเรื่องฝนลากยาวจนถึงพฤศจิกา
อืม
ฉะนั้น งานที่เราวางแผนว่า จะให้ออกดอกตอนพฤศจิกาก็ ยืดเยื้อไปถึงปลายเดือน
ฝนเริ่มมาช่วงไหนคะพี่
ก็ตั้งแต่มิถุนายาวลากยาวจนถึงพฤศจิกาถึง
ค่ะ
วันที่10กว่าเกือบ20อ่ะ
ค่ะ
ครับ
เราไปทำดอกได้ช่วงเดือนไหนคะทีนี้
ก็มากักโศกได้ตั้งหลังปลายเดือนพฤศจิกาครับ
ค่ะ
แล้วก็ ดอกก็มาประมาณต้นเดือนธันวา
อ๋อปีนี้ดอกมาช้ากว่ากำหนด
ช้ากว่ากำหนดเดือนหนึ่งครับ
ช้ากว่ากำหนดเดือนหนึ่งเพราะว่าฝนเยอะจัด
ครับ ฝนเยอะแล้วก็ไม่ทิ้งช่วงให้เราทำงานเลยแล้วก็กักโศกไม่ได้
อืม ค่ะ กักศพไม่ได้
ครับผม
แต่ก็มาได้ดอกช่วงธันวา
ก็รุ่นแรกออกมาได้ผลผลิตประมาณตันกว่าๆตอนช่วงพฤศจิกามันจะมีช่วงดอกที่มันหลุดมา
ค่ะ ค่ะ
ได้ประมาณ3-4ต้น
อ๋อก็คือมีดอกมาบ้างติดดอกมาบ้าง
อ่า มีดอกมาบ้างแล้วก็ฝ่อไป
แล้วก็ฝ่อไปบ้าง
ไอ้ที่รอดมาก็คือเนี่ยได้รุ่นแรกแค่นั้นเอง
อื
แล้วที่เหลือก็เป็นรุ่นสอง
มค่ะ ค่ะ
ทั้งหมด
ปีนี้เราได้ทุเรียนกี่รุ่น
สองรุ่นครับ
ปีนี้ได้ทุเรียนสองรุ่น
ครับ
ค่ะรุ่นแรกไม่เยอะ
รุ่นแรกตันกว่าๆเกือบ
รุ่นแรกตันกว่า
รวมกับเบญจพรรณก็ประมาณ2 ตัน
ๆอ๋อแล้วรุ่นที่สองเป็นยังไงบ้างคะในรุ่นที่สองดอกออกมาเป็นยังไงบ้างคะมีปัญหาเกี่ยวกับการออกดอกไหม
รุ่น
ดอกสมบูรณ์ดีไหม
รุ่นที่สองก็มีปัญหาส่วนข้างๆก็ออกยากแต่ว่าของเราคือเราสะสมมาเต็มที่
ค่ะ ค่ะ
ก็ กักโศกได้ ประมาณ7 วันประมาณ 7 วันได้แล้วก็เรากระแทกน้ำไปเต็มที่ก็ได้ดอกชุดที่สองมาเต็มต้นทุกแปลง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อก็คือติดดอกติดดอกทุกแปลง
ใช่
ค่ะ
ปีนี้เรา เรากระแทกน้ำเร็วกว่ากำหนดปกติเราจะประมาณ10 วันกระแทก
อืม
แต่เห็นอากาศ ไม่ไหวก็เลยว่าลองเสี่ยงดู
ค่ะ ค่ะ
รอบหนึ่ง
ค่ะ
กระตุ้นไปเท่าไหร่ น้ำไปประมาณ 1,200 ลิตร
ค่ะ
ครับกระตุ้นไปครั้งหนึ่งแล้วก็อีก3 วันกระตุ้นไปอีก600 ลิตร ก็ได้ดอกเต็มต้น
อืม ก็คือให้น้ำแบบเยอะขึ้นจากปกติ
เยอะกว่าปกติครับ
แล้วย่นระยะเวลาการให้น้ำเข้ามาล่ะคะ
ก็ปกติ
เรียกว่า
เว้น3 วันแล้ววันที่4เราจะเข้า
ค่ะ
เราจะทำแบบนี้ได้แค่ประมาณ2 รอบเต็มที่
ค่ะ อืม
แล้วก็แต่บางส่วนเขาก็ใช้วิธีอ่อยน้ำคือค่อยๆเลี้ยงน้ำมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ตามความชื้นนะ
ค่ะแต่วิธีไหนที่ได้ผลดี
ครับแต่ของ
ที่เราสัมผัสแล้วการให้น้ำ
ไม่ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันขึ้นอยู่กับเทคนิคแล้วก็จังหวะโอกาสมากกว่าครับผม
อืมต้องดูตามความเหมาะสมของพื้นที่ของแต่ละสวนใช่ไหมคะ
ตาม ตาม ความชินของต้นไม้เราด้วย
อ๋อ
ของผม มาปรับใช้การกระแทกน้ำนี่มาปีที่3ผมก็เลยว่าไม่ได้มีระบบการอ่อยน้ำ
อืม ค่ะ
ปกติก็จะอ่อยน้ำกัน
คำว่ากระแทกน้ำที่เราให้แต่ละต้นเนี่ยค่ะเราให้เยอะไหมพี่เราให้
ให้ ให้เต็มที่อะครับ
เต็มที่ประมาณกี่นาที
คือ ส่วนมากผมจะไม่ได้จับเป็นเวลาผมจับเป็นลิตร
ค่ะ อื
ครับ
ม
ก็เต็มที่ปกติก็ ตั้งแต่800ถึง1,200ฮะ
800ถึง1,200ในพื้นที่ของเราเนี่ย
ครับ
ประมาณเท่าไหร่คะในพื้นที่ที่เราให้ถ้าตีเป็นลิตร
ตีเป็นลิตรผมตีนะผมตีระบบทั้งแปลง
ค่ะแปลงของเราเนี่ยค่ะแปลงเราประมาณเท่าไหร่
ก็คือ ไม่ ก็
ประมาณกี่ต้น
ตีทิ้งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งก็ประมาณ60ต้นนะครับฉะนั้นนะเพราะว่าระบบไฟฟ้าเรายังไม่ได้ปรับเป็น3
อืม
เฟส
อื
มันก็จะ
ม
ลำบากตรงนี้นิดนึง
ค่ะแล้วในรุ่นที่สองก็คือมาทุกต้น
มาทุกต้น
มาทุกต้น
ครับ
แล้วมีปัญหาที่ว่าติดดอกพอมาแล้วมันร่วงหรือว่ามันเกิดปัญหาอะไรไหมคะเพราะว่าปีนี้นี่รู้สึกว่าหลาย
อ๋อ จะมีดอกร่วง
เพราะว่าหลายสวนนะคะที่มองดูว่าหลายสวนก็ผลผลิต
ใช่ฮะ
ลดลง
อ่า
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือเราแต่งดอกค่อนข้างขาดก็คือไว้ตำแหน่งที่เราจะไว้ลูกเลย
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นการหลุดร่วงของเราจะไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
ครับ อ่า เราจะเตรียมการพวกนี้ไว้พร้อมอยู่แล้วฮะเราไม่ปล่อยให้เกิด
ค่ะ ค่ะ
ครับของเราจะไม่มี
เรามีการวางแผนล่วงหน้า
ใช่ครับ
ค่ะ และทีนี้ในการสะสมที่พี่บอกว่าการสะสมอาหารมากเพียงพอแล้ว
ครับ
จึงทำให้ออกดอกดี
ใช่
พี่สะสมมายังไงคะ
สะสมยังไงเลยฮะ
ใช่
ก็ พื้นฐานทั่วไปก็เราจะใช้ ถ้ายัง เรายังไม่เอาดอกเราก็จะให้ 5 18 18
ค่ะ ค่ะ
นะ200 บวกพลังใบ
ค่ะ ค่ะ
บวกรองเสริมบวกแคลเซียมโบรอน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
ก็
ประมาณกี่รอบ
ทุก ทุก7 วันอันมันวัดรอบไม่ได้ของผมสะสมไปเดี๋ยวนะผมนับก่อน
ทุก วัดรอบไม่ได้เลย ค่ะ
ประมาณ8เหมือนกัน 8 ครั้งครับผมปีนี้มากกว่าปกติ
อ๋อ ก็ ปีนี้มากกว่าปกติ
ปกติ สี่ครั้งก็คือใบ เป็นรอนเต็มนะ
ค่ะ
ปีนี้
สวย
ปีนี้8ถึง ใบดำตัน
ค่ะเราต้องเติมอาหารบ่อยครั้งเพิ่มขึ้นเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติใช่ไหมคะพี่
ครับ ใช่ อากาศใช่ครับโหดปีนี้โหดจัดนะ
ธรรมชาติปีนี้โหดจัดเลย
จัดโหดโหดมาก
<laughs> เจ้าของสวนบอกว่าธรรมชาติโหดจัดเลยนะคะปีนี้
โหดมาก อ่ะ
โหดมากเพราะว่าหนึ่งคือฝนก็ฝนเกินไป
ยาวใช่ฮะ
ค่ะ
พอแล้งก็ ลมหนาวมาทิ้ง
มีลมหนาวมามีลมหนาว
มา มีสัก
มา
กี่วันเองรอบละ3 วัน3 วันแล้วมาแป๊บเดียวคือ
อ่า ค่ะ
ถ้าเราไม่เตรียมการให้ดีอ่ะ
ค่ะ
คือไม่ทันอากาศอะไม่สามารถที่จะเอาดอกทันอ่ะ
อืม ค่ะ
แต่มันจะมาแบบกระปิบกอยมาไม่เต็มต้นอะมาสามกิ่งสี่กิ่ง
ค่ะ เพราะฉะนั้นการสะสมอาหารนี่คือใจสำคัญในการที่จะได้ดอก
ถูกต้อง ใช่ ปัจจัยที่สำคัญที่สุด
เพราะว่าเราจะรอที่ว่า
รออากาศอย่างเดียวไม่ได้
โอกาสที่ว่าอากาศมาเนี่ย
ไม่ได้ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เราจับจังหวะไม่ทันใช่ไหมคะพี่
ครับ
เราต้องสะสมรออากาศ
รอให้พร้อมก่อนพร้อมที่สุดพออากาศมาปั๊บเราก็จัดการของเราได้
ค่ะ พอต้นเราพร้อมอากาศมาเราก็ได้ดอก
ครับ ครับ
ค่ะแล้วดอกออกมาเป็นยังไงบ้างคะพี่ดอก
เต็ม
ติดผลเนี่ยสมบูรณ์ดีไหมคะหลังจากที่มันออกมาแล้วที่ว่าพี่ว่ามันมีการหลุดร่วงมีการอะไรยังไงบ้าง
ของเราไม่มีปัญหาเรื่องการหลุดร่วงเพราะเราแต่
ค่ะ แต่งขาด
งเสร็จ เพราะว่าแล้วอีกอย่างดอกเราพอดีต้น
ค่ะ
พอดีต้นปั๊บ การนั้นการจัดการในการติดลูกติดผลมันก็ง่ายเพราะอาหารไม่ถูกแย่งกัน
ค่ะ ค่ะ
มันอาหารมันเหลือเฟือมันใช่
อาหารเพียงพอ ค่ะ
แล้วลูกมันก็จะ จากหางแย้พลิกเป็นลูกมันก็เร็วขึ้น
ค่ะ
ครับ
แล้วการขึ้นลูกค่ะพี่การขึ้นลูกเป็นยังไงบ้าง
ขึ้น คือแทบไม่มีร่วงเลย คือไว้กี่ช่อคือเต็มทุกช่อส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
อืม อืม ค่ะ
ครับ
อัตราปีนี้ที่ใช้พลังใบค่ะเปิ้ลพลังใบที่เราใช้ทุกๆปีค่ะปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วใช้
อ่า โอ้จำไม่ได้นะตั้งแต่เริ่มผลิตภัณฑ์มา
<laughs>
ห้าหก หกปีเป็นอย่างน้อยมั้ง
ปีนี้เป็นปีที่8ของพี่ปิติละ
อ่า ใช่ประมาณ 6-7 ปีเป็นอย่างน้อยเพราะว่าผม
ปีนี้เป็นปีที่ 8 6 7 7 ปี
ใช้หลังคุณปิติประมาณปีสองปีนะ
อ๋อค่ะ
ใช่ ครับ
และทีเนี้ยมีปริมาณใช่ค่ะปริมาณปีนี้มีการปรับเปลี่ยนปริมาณการใช้ไหีม
ปริมาณนะ ปริมาณ ป นี้ผมมีการ ช่วงที่ใช้เยอะก็ใช้ช่วง300ซีซีต่อน้ำ200เนี่ยอยู่4
ค่ะ
ครั้ง
ค่ะ
ปกติผมจะใช้แค่2 ครั้งปีนี้
ค่ะ
ใช้ใน
โดสที่เพิ่มขึ้น
ถี่ขึ้น โดสที่เพิ่มขึ้นตามอากาศถี่ขึ้นเพราะต้องเอาให้ทัน
แล้วก็ถี่ขึ้น อืม ค่ะ
ในการทำดอก
อันนี้เราไปช่วยจัดการอะไรคะพี่ที่ว่าเราใช้ทีขึ้นแล้วก็ใช้โดสที่เพิ่มขึ้นเราเอาไปช่วยในเรื่องจัดการด้านใดคะ
อ่า หนึ่งละมันช่วยให้เรา ต้นไม้เราอะโศกเร็วขึ้น
ค่ะ
ใช่ครับเพราะมันมีการรีดน้ำรีดอะไรด้วย
ค่ะ
นะทำให้เราจัดการง่ายขึ้น
ค่ะ
ทันอากาศทันเวลา
ทานอากาศ ค่ะ
ทันลมหนาวพอดี
อื
นะ
ม
แล้วก็เราก็ตัวอื่นเราก็ลดการใช้อย่างอะมิโนแล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลย
ค่ะ
ครับเราก็ใช้ตัวพลังใบแทนทั้งหมด
อืม อื
ครับ
ม
ก็
ปริมาณก็คือใช้อัตราที่พี่บอก 300ต่อน้ำ200ลิตร
ใช่ฮะ ใช่ครับประมาณ4 ครั้ง
ประมาณ4 ครั้ง
ตอนช่วงที่เราสะสมอาหารเพื่อเตรียมที่เราจะกระตุ้นดอก
อ๋อ
ครับ จะเหนี่ยวนำการออกดอก
ก่อนที่ จะทำดอกจริงๆ
ใช่ครับ
ก็คือใช้300รอบนึง
ใช่
แล้วก็มาใช้ทำดอกอีก3รอบ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ช่วงที่เรา ไม่ได้เน้นอะไรเราก็เติม100
ค่ะ
ถึง 200
ค่ะ
ยาวมาจนกระทั่งออกดอก
อืม
พอออกดอกเสร็จเราก็ผ่อนเราจะเริ่มผ่อนเพราะกลุ่มนี้มันเป็นฮอร์โมนอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องผ่อนเหลืออาจจะใช้100ครั้งเว้นครั้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วจนกระทั่ง ดอกบานจนหางแย้ไหมเราก็มาเพิ่มปริมาณ200อีก2
ค่ะ
ครั้ง
อ
สองครั้งพอืขึ้นลูกดีอะไรดีเราก็เริ่มผ่อนมาเหลือ100
ม ค่ะ
แล้วแต่จังหวะช่วงไหนที่พืช ทุเรียนเราต้องการอาหารเยอะเราก็ต้องป้อนเขาเพิ่มขึ้น
ค่ะ แล้วความสมบูรณ์ของลูกเป็นยังไงคะที่มันติดลูกมาแล้วความสมบูรณ์ของลูก
อ่า
ขั้ว มีการหลุดร่วงเหมือนช่วงที่ติดลูกไปแล้วเนี่ย ลูกโตก็ยังร่วงมันมีไหมคะ
ไม่ ไม่มีไม่มีร่วงเลยมั้ง
อืม
ตั้งแต่ดอกจนกระทั่งลูกนะ
โต
ที่พื้นนี่แทบจะไม่มีลูกร่วงเลย
ไม่มีลูกร่วงเลย
ใช่
อืม
พอการผสมเกสรอะไรมันจะสมบูรณ์
ค่ะ
ดอกค่อนข้างสมบูรณ์
ค่ะ
ครับ
และปีนี้ลูกอะค่ะน้ำหนักเป็นยังไงบ้างผลผลิตที่พี่ได้
อืม
เรามาไม่ทันทุกปีเลยนะคะ
ใช่ผมตัดเร็ว
เรามาไม่ทันทุกปีเลยนะคะเพราะว่าพี่สายชนตัดก่อนทุกปี
<laughs> ใช่ครับตัดก่อน
ถึงปีนี้เนี่ยจะได้ผลผลิตที่ออกดอกช้าก็จริง
ครับ
แต่ก็ยังเก็บเร็วเหมือนเดิม
เก็บเลยเหมือนเดิมครับเพราะว่า
อย่างนี้ต้องมีเทคนิคพิเศษที่จะต้องบอกทางคนทางบ้านที่กำลังฟังด้วยนะคะพี่เพราะว่าบางคนเนี่ย
อ๋อ
ไม่เป็นแบบนี้
ครับ
เนาะ ถึงดอกช้ามันก็เลื่อนการเก็บผลผลิตไปอีก
ใช่
ค่ะปีนี้เพราะสาเหตุอะไรเราถึงได้ตัดเร็วขึ้นกว่าเดิมอาจจะมีส่วนกับการอากาศร้อนด้วยเนาะ
ด้วย ใช่ฮะ
ค่ะ
อันนั้นปัจจัยสำคัญเลยพออากาศร้อนปั๊บ
ค่ะ
ทุเรียนมันจะหยุดเจริญเติบโตที่80กว่าวันนะครับ
ค่ะ
พอ80กว่าวันมันไม่โต เราก็เลยเร่งให้มันแก่ไปซะ
ค่ะ
เราจะได้ตัดในราคาที่มันสูง
ค่ะ
ครับ
การที่พี่เร่งให้มันแก่เร็วขึ้นเนี่ยคือเราทำยังไงให้เราเก็บได้ไวขึ้น
มันก็ อ่า ทำยังไงฮะก็ต้องมีการใช้ปุ๋ยตัวหลังค่อนข้างเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฮะก็มีการใช้ปุ๋ยโยกค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ใช้ตัวกลางด้วยไหมคะหรือว่าใช้เฉพาะตัวหลังอย่างเดียว
ตัวกลาง ส่วนมากก็มีตัวกลางติดนิดหน่อย
มีตัวกลางแต่ตัวหน้าไม่มี
ครับ ตัวหน้า มี เราต้องติดไนโตรเจนไปประมาณ คือไม่เกิน15
อ๋
ครับผม
ก็คือปุ๋ยตัวท้ายสูงนิดนึงเนาะ
ตัวท้ายสูง
ค่ะแล้วใช้พลังใบบวกด้วยไหมคะหรือว่าใช้เฉพาะปุ๋ย
พลังใบบวกด้วยพลังใบบวกไป200
พลังใบบวกไปด้วย 200กับปุ๋ยตัวท้ายสูงเนาะ
ครับ ครับ พอนั่นเสร็จปั๊บมันก็ไปกระตุ้นในการสร้างเม็ดสีสีเหลืองอะไรของเขาตามธรรมชาติฮอร์โมนอะนะ
ค่ะ ค่ะ เปอร์เซ็นต์แป้ง
ตรวจ ก่อนตัด
ค่ะ
40 กว่า46
ค่ะ
คือทุเรียนเกือบสุกอ่ะ
ค่ะ
คือเราได้ เรา คิดเหมือนเดิมว่าทุเรียนจะต้องประมาณ100ของเราตัดที่107วันทุกปี
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้พอได้92วัน
ค่ะ
เราเอาทุเรียนไปตรวจ
ค่ะ
พอไปตรวจปั๊บ ก็เกษตรบอกว่าทุเรียนพี่ใกล้สุกแล้วนะให้รีบตัดได้แล้วเพราะว่าไอ้รุ่นสองเนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้านับวันก็94วันมัน เปอร์เซ็นต์แป้งมันได้หมดแล้ว แล้วก็คุณภาพสีคุณภาพเนื้อมันได้หมดแล้ว
อืม ค่ะ
ก็เลยตัด2วันหมด
ค่ะแสดงว่าตัวนี้ก็คือว่าเปอร์เซ็นต์แป้งเราได้
ครับ
ค่ะ วันเราย่นระยะเวลาลง
ใช่
ค่ะ
แต่ทุกอย่างเราก็ต้องเตรียมพื้นมาตั้งแต่การทำใบ
ค่ะ
ที่สมบูรณ์ด้วยแล้วก็ไม่ให้ติดใบอ่อนด้วยถึงเราถึงจะได้ระยะเวลา
ค่ะ อืม
เหมือนกับทุกปีที่เราตัดเร็วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับปีนี้ก็คือเราตัดเท่ากับ ปีที่แล้วคืออาจจะหลังสงกรานต์นิดนึงแต่อันนั้นมันตัดหลายมีด
ค่ะ ค่ะ
แต่ปีนี้เราตัด2มีดเราจบเลย
ค่ะ
ครับผม
ในส่วนของการติดดอกออกผลก็ดีแล้วการ ผลผลิตปีนี้ค่ะพี่
ครับ
ผลผลิตปีนี้ของเราเป็นอย่างไรเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านๆมาทุกๆปี
อ่า
ซึ่งเราเจอภาวะปัญหาทั้งฝนแล้วก็แล้งแล้งก็แล้งสุดๆร้อนก็ร้อนสุดๆอย่างเงี้ยค่ะพี่จริงๆแล้วผลผลิตเราจะต้อง
ครับ
drop ลงใช่ไหมคะ
ใช่ ทุกส่วนจะ drop ลง
มันจะต้อง drop ลงแล้วของทางคุณพี่สายชนเนี่ยเป็นอย่างไร
อ่า ของผมได้ปริมาณเพิ่มขึ้น
นี่แหละมันแปลกตรงนี้แหละพี่
เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วตันหนึ่งที่เพิ่มขึ้นแค่ตันเดียวเพราะว่าปีนี้ผมเน้นไปทำทรงที่
ค่ะ
ABC แล้วก็ทำพื้น2
ค่ะ
3 4
ค่ะ
ทุกปีผมจะทำ3 4
อืม
3 4 5 6เลย ส่วนมากเพราะว่าบางลงเขาต้องการเบอร์3กิโลเพื่อบรรจุกล่องนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ฮะเราก็ต้องทำ3ไว้ให้เขาแต่ปีนี้เขาขอเบอร์เล็กลงอีก
ค่ะ ค่ะ
ใช่2 3 4
ค่ะ
แต่ก็มีติด5 6ไปนิดหน่อย ครับผมมันก็เลยทำให้
อืม
จำนวนกิโลอ่ะ
ค่ะ
จำนวนตันเราลดลงแต่ผลผลิตเราไม่ได้ลดลงนะเราเพิ่มขึ้นเยอะ
ค่ะ อ๋อ
ถ้านับจำนวนลูกเราเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ค่ะ
ครับแต่ว่าเราเป็นเบอร์
อืม
ABC
อืม
ซะ 90% ปีนี้
เราเน้นหัวมากกว่า
ใช่ครับ
ทุกปี
ใช่ครับ
ค่ะถือว่ามีความพอใจในผลผลิตของตัวเองไหมคะ
อ่าปี
ของปีเนี้ยคือที่ หลายๆสวนบางที่เนี่ยเจอแบบหนอนเราเจอหนอนไหมคะ
ครับ
ช่วงจะเก็บผลผลิตแล้วมันมีพวกหนอนทำให้ผิวเปลือกหรือว่าเข้าไปกินเนื้ออะไรของเราอย่างเงี้ยค่ะมันมีไหมคะ
อ๋อ อ่าฮะ ใช่ ปีนี้เรามีหนอนสองลูก
มีหนอนสองลูก
ครับผม
ทั้งแปลงเนี่ยนะพี่
ทั้ง สามแปลงเนี่ยเรามีหนอนแค่สองลูกแล้วก็
สามแปลง
มีราดำแค่สองเข่ง
สามแปลงมีหนอนสองลูกมีลาดำแค่สองเข่ง
ลาดำสองเข่ง ครับ
อืมแสดงว่าเราเจอผลกระทบเกี่ยวกับพวกศัตรูพืชนี้น้อยน้อยด้วย
เยอะเยอะฮะ
เยอะหรือน้อยคะพี่
ข้างบ้านนี่เยอะแต่ว่าของเราจัดการคือ ทรงพุ่มเราเดี๋ยวลองดูทรงพุ่มเราจะโปร่งมาก
ของคนอื่นนะมีเยอะใช่ไหมคะแต่ของเรา
ใช่ของเราน้อย ของเราแทบไม่มี
แทบไม่มี
ใช่ครับ
อืม โอเคเลยนะคะ ก็คือปีนี้เนี่ยอยากให้ทางพี่สายชลช่วยสรุปให้สักนิดนึงค่ะในผลผลิตทุกๆปีที่เราทำมาแล้วก็ปีนี้เจอภาวะปัญหาแบบนี้เนี่ยนะคะ ช่วยแชร์ให้ด้วยค่ะในการ
ครับ
มีเทคนิคดีๆยังไงที่จะแบ่งปันให้กับคนทางบ้านที่กำลังติดตามรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ค่ะ
สิ่งสำคัญของการทำสวนคือ การเตรียมพร้อม
ค่ะ
ทุกขั้นตอนเรา ทำสวนยุคใหม่ธุรกิจเกษตรกับการทำสวนผลไม้ทั่วไปไม่เหมือนกันเราต้องแยกให้ออกก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะทำแบบไหน
ค่ะ
ถ้าคุณทำออร์แกนิกคุณก็ไม่ทำอีสาน
ค่ะ
ผมบอกไม่ได้ว่าคุณทำออร์แกนิกทำแบบไหนเพราะ
ค่ะ
ผมเคยลองมาแล้วมันล้มเหลว
อืมค่ะ
ใช่ฮะ ผมเลยเอามาลูกครึ่งอินทรีย์กับ
ค่ะ
เคมีผสมกัน
เคมี ค่ะอะแดปเนาะ
adapt เอา
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เคมีอินทรีย์อย่างเดียวมันก็ส่งออกลำบาก
อินทรีย์อย่างเดียวก็ไม่ทันโลก
ไม่ทันโลก
ค่ะ
แต่ถ้าเราเคมีหนักไปต้นเราก็
ป่วย
อยู่ไม่ไหวเหมือนกัน
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็ต้องหาความสมดุลละอยู่กับธรรมชาติให้ได้เทคนิคคือการทำสวนธุรกิจพยายามอย่าให้สิ่งแวดล้อมในสวนเราเปลี่ยนแปลงหรือล่มเด็ดขาด
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นดินเราจะต้องดูแลอย่างดีนอกจากใบเนี่ยมันเป็นจัดการง่ายอยู่แล้ว
ค่ะ
ว่าเรามีเคมีมีผลิตภัณฑ์ดีๆเยอะแยะไป
ค่ะ
นะฉะนั้น เรายังไงก็ตาม ทำสวนยังไงเราจะใช้สารใช้ไม่ใช้สารก็แล้วแต่
ค่ะ
ทุกอย่างจะต้องอยู่ที่ดินทั้งหมด
ค่ะ
ครับผมฉะนั้น ขอให้หนึ่งวางแผนให้ดีแต่ละปี
ค่ะ ค่ะ
การทำสวนทุเรียนเชิงอุตสาหกรรม
ค่ะ
คุณต้องวางแผนข้ามปี
ค่ะ
ว่า ปีหน้าสมมติว่าเราก่อนจะตัดเนี่ยเราต้องวางแผนไว้แล้ว เราไว้ผลพอเราติดลูกเสร็จว่ากล่าวแล้วผลผลิตไม่เสียหายแล้ว
ค่ะ
เราต้องวางแผนปีหน้าแล้วเราจะ ย่นเวลา มาอีกสักนิดอีก10 วันทำยังไง
ค่ะ ค่ะ
เราต้องวางแผนอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ว่า โดยทั่วไปที่เห็นเกษตรกรทำกันก็คือพอเก็บผลผลิตเสร็จ
ค่ะ
อันดับแรกที่เกษตรกรคิดได้คือพ่นยาฆ่าหญ้าก่อน
ค่ะ
อันดับแรกเลย
อืม
นะโดยคือมันก็ ถามว่าผิดไหมไม่ผิด
ค่ะ
มันเป็นการลงทุนที่ประหยัด
ค่ะ
แต่ที่สวนนี้ไม่เคยใช้ยาฆ่าหญ้า
ค่ะ
เพราะว่าเราได้มีการเติมพวกจุลินทรีย์เพื่อให้สิ่งแวดล้อมเรา เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนกับสมัยที่อากาศยังไม่แปรปรวนเพราะว่าเรายังเจออากาศแบบนี้อีก
ค่ะ ค่ะ
4-5 ปี
อืม
อย่าลืมนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้น การวางแผนที่ดี
ค่ะ
นะฮะการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่
ค่ะ
ไม่กระทบกับ จุลินทรีย์ในดินของเรามากไปนะแล้วก็พยายามลดต้นทุน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็จังหวะเร่งจังหวะไหนดูให้ดี
ค่ะ
นะไต่ตองให้ดี <laughs> นะ
ค่ะ ต้องมีการวางแผนในการทำสวนอย่างดีมาก
วางแผน ใช่ครับ
ค่ะ
อยู่ที่การวางแผนอย่างเดียวฮะแล้วก็วางแผนจัดการให้ทัน
ค่ะ ค่ะ
ทุกช่วง
ให้ทันต่อเหตุการณ์
มันไม่ได้มีอะไรที่พลิกแพลงอะไรที่ยุ่งยาก
ค่ะ
นะเราต้องดู
ต้องมีการจดบันทึกแต่ละปีไหมคะพี่
จดทุกปี
ค่ะต้องมีการจดบันทึกเนาะ
คุณต้องจด คุณเจอปัญหาอะไรคุณจดไว้แล้วคุณเวลาคุณนึกอะไรไม่ออกคุณมาเปิดดูแล้วคุณจะรู้ว่าปีที่ผ่านมาเราเจอปัญหาแบบนี้เราแก้ยังไง
ค่ะ ค่ะ เจออะไรบ้าง ค่ะ
แล้วได้ผลอะไร
ค่ะ
เราควรจะบันทึก นะของผมบันทึกมาทุกปี
อืม ค่ะพี่
ของเก็บ
นี่เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะในการทำการจดบันทึกเนาะในการทำสวนแต่ละปี
ใช่ครับ ส่วนแต่ส่วนว่าเทคนิคจะทำให้ดอกออกก่อนยังไงนะเดี๋ยวนี้ใน
ค่ะ
YouTube เยอะแยะเราศึกษาดูได้
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าสิ่งสำคัญที่เราจะต้องก็คือ
อืม การดูแล
เรา ต้องวางแผน
ค่ะ
ให้ดี จัดการสวนให้ดีให้สิ่งแวดล้อมดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
อย่าไป ทำอะไรที่มันกระทบต่อนิเวศในสวนเรามากจนเกินไปครับผม
อืม ค่ะ โอเคและในส่วนของฮิวมิก ค่ะฮิวมิกเปิ้ลรักดินนะคะปีนี้ ที่เราเอามาใช้ในสวนทุเรียน
ครับ
เราใช้เต็มแปลงเลยใช่ไหมคะ
ใช้เต็มแปลงและใช้ปริมาณที่เยอะมากด้วย
ค่ะ แล้วเรามีการใช้อย่างไรค่ะอยากให้พี่สายชลช่วยแบ่งปันในส่วนของทางดินของเราด้วยก็คือเปิ้ลตัวฮิวมิกเปิ้ลรักดินเนาะ
ครับผม
ค่ะให้แชร์ประสบการณ์สักนิดนึงในการใช้ปีนี้
ไอตัวฮิวมิกจริงๆอะมันไม่เห็นผลทันทีหรอก
จ้ะ ค่ะ
เราจะเห็นผลอีกทีก็ตอนที่ว่าเราใช้แล้วใบเราอะ
ค่ะ
ดีขึ้นไหมเพราะมันไปฟื้นฟูระบบรากให้เรา
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเราไม่เปิดรากดูเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันดีไม่ดียังไง
อืม
แต่ว่าของผมก็คือใบสามใบ อยู่จนครบ ตัดลูกเสร็จ
ใบสามใบ
ครับอยู่ครบ
หมายถึงใบทุเรียนของเราเนี่ยเหรอคะพี่
ที่เราทำไว้สามใบ
ค่ะ
แล้วใบที่ ใบอ่อนที่ออกมาเนี่ยเราไม่ได้เก็บเลยนะปีนี้เราปล่อยแมลงกินหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ยังอยู่ครบสามใบ
อืม
ก็เนี่ยเพิ่งมาร่วงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กในตอนที่เราเริ่มทำใบหนึ่งของปี 68
แสดงว่าความแข็งแรงของใบของเขาอยู่ได้นานพอสมควรนี่พี่
ใช่ อยู่ได้นานเพราะระบบรากเขาฟื้นมาจากเราลงแพ็คโคไป
อื
นะฮะปีนี้ก็ผมก็ลงไปก็ไม่เยอะ
ม และปีนี้พี่ใช้ไปเยอะไหมคะตัวฮิวมิกแต่ละต้นแต่ละต้นที่เราใช้อัตราส่วนแต่ละต้นนะคะใช้ไปเยอะไหมให้เยอะไหม
ปีนี้เยอะเยอะไหม
ค่ะ
มันวัดยากนะ
ค่ะ
เพราะว่าผมบอกลูกน้องว่าให้สาดให้ทั่ว ทั้งแปลง
ทั่วทั้งแปลง
ใช่
อื
ผมไม่
ม
ได้สาดแค่โคนต้นผมให้เขาสาดทั้งแปลงก็คือเราฟื้นฟูหญ้าเยอะจะงามทั้งแปลงเลย
ค่ะ อ๋อให้งามทั้งหญ้าให้งามทั้งต้นทุเรียนเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
นะ ใช่ใช่ ใช่ครับเราสาดทั้งแปลง ผมสั่งคุณเปิ้ลไปเท่าไหร่4
อ๋อ
ตันเนาะ
ค่ะ
4 ตันผมก็ใช้หมดภายใน2 ครั้ง
อ๋อ
นะทุเรียนผมทุเรียนโตผมมีเท่าไหร่ ไม่ถึง300 ต้นดีมั้งแต่ผมก็ใช้เนี่ยประมาณ2
ค่ะ
ครั้ง4 ตัน
เน้นเฉพาะกับทุเรียนอย่างเดียว
ทุเรียนอย่างเดียวก็มีเอาไป
ค่ะ
ลองใช้กับมังคุดบ้างแต่ว่า
ค่ะ
มันไม่ทันเห็นผลเพราะน้ำมันท่วมมันซะก่อนครับ
ค่ะน้ำท่วมเยอะ
ใช่ฮะ
เราก็เลยไม่รู้
เลยวัดผลไม่ได้ครับครับ
ยังไม่ทราบค่ะ แล้วในส่วนของการที่ว่าใบเขียวใบมันสวยเนาะพี่เนาะ
ครับ
แต่ว่ามันจะให้ผลก็ประมาณกี่วันนะคะมันถึงจะเห็นอย่างนี้
กี่วันนะ
ใช่
มันก็ตอบยากนะแต่
ตอบยากอยู่ใช่ไหม
ถามว่าที่เท่าที่ผมเปิดรากดูนะ
ค่ะ
ให้ไปประมาณ20 วันนะรากก็เริ่มมีการฟื้นตัว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็คือในส่วนของฮิวมิกนี่ก็คือมันจะช่วยให้ระบบรากแข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะพี่
ใช่ ของผม จะไม่ค่อยดูที่ใบผมจะดูที่รากก่อน
ค่ะ ค่ะ
ผมยังไม่มีการกระตุ้นใบ
ค่ะ
โดยปกติแล้วผมจะกระตุ้นรากอย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยวรากพร้อมอะไรพร้อมใบเขาก็มาเอง
อืม
เราจะรู้อีกทีก็ตอนที่ใบเดินแล้ว
อ
นะเราก็
ื ม
ค่อยๆเขี่ยดูว่ารากมันเดินดีไหมแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ถือว่าปีนี้รากเดินดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็เอา ไอ้พวกใบพวกอะไรเงี้ยเรามาปั่น ทำอินทรีย์วัตถุเพิ่มด้วย
อ๋อทำเป็นปุ๋ย
แล้วก็เอาฮิวมิก เอาฮิวมิกกบไปอีกทีหนึ่ง
หมายถึงเอาใบลงไปก่อน
เอามาเอาเนี่ยเอากิ่งเอาใบที่เราตัดแต่ง
ค่ะเอามาปั่น
ตอนใบแรกนะเรามาปั่นให้ละเอียดแล้วก็เอาฮิวมิก
ค่ะ
ทับอีกทีหนึ่ง
ฮิวมิกปูพื้น
เอาฮิวมิกทับใบไปอีกทีหนึ่ง
ปูพื้นใบ อืม
เหมือนจะเอาฮิวมิกไปช่วยย่อยใบหรือกิ่งอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อื
มันก็เลยได้สองเด้ง
ม อืม
ดังนั้นใบผมก็จะอยู่ได้ครบเพราะระบบรากก็จะดี
ค่ะ
ดินจะโป่ง
เห็นพี่บอกว่าในส่วนของที่ว่าช่วงเก็บเกี่ยวอะค่ะ
ครับ
ก่อนเก็บเกี่ยวที่พี่เติมฮิวมิกเข้าไปเนี่ย
ครับ
ค่ะมันมีผลกระทบอะไรไหมก่อนเก็บเกี่ยวที่พี่ใช้
20 วันไม่มีผลนะครับ
ไม่มีผลใช่ไหมคะ
ใช่เป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่ว่าใบอ่อนพอดีเราตัดหมดก็พอดี
ค่ะ
ต้นแทบจะไม่ได้พักเขาก็สามารถที่จะแทงใบอ่อนออกมาได้เลย
อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคใช่ไหมพี่ถือว่าเป็นหนึ่งเทคนิคที่หลายคนที่ไม่ต้องไปกระตุ้นใบ
ก็ ไม่แนะนำให้กระตุ้นใบก่อน
ค่ะ
จริงๆอ่ะกระตุ้นใบมันง่ายอยู่แล้วเพราะว่าเราแค่เอาปุ๋ยตัวหน้าสูงๆไป
ค่ะ ค่ะ
พ่นมันก็
เหมือนบังคับ
บังคับอยู่แล้วแต่ว่าเราควรจะกระตุ้นรากมากกว่า
ค่ะ อืม
ให้รากเขาพร้อมที่สุดแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็ สร้างใบเข้ามาเอง
ค่ะ
แล้วก็แตกใบอ่อนเอง
ค่ะเทคนิคของพี่ก็คือใส่ก่อนเก็บ20วัน
ครับ ใช่ฮะก็แล้วแต่ปีด้วยนะไม่ใช่ว่าใส่ก่อนเก็บ20วันแต่เพลินปีนั้นต้องเก็บเกี่ยวที่120 130วันก็ไม่ใช่นะ
มันก็ไม่ใช่
ใช่เรา
ต้องดู
เปอร์เซ็นต์แป้งก่อนเราตรวจเปอร์เซ็นต์แป้งเสร็จปั๊บพอเราบอกทุเรียนเราจะตัดได้
ยังไงคะ ค่ะ
อีกวันสองวันเนี้ย
ค่ะ
เราก็ใส่ได้เลย
อ๋อ
เราก็ใส่ได้เลย
ก่อนเก็บเกี่ยว20วัน
อ่า
อย่างนี้ไหมคะหรือยังไง
ก็เหมือนกับว่าเราจะตัดชุดใหญ่เมื่อไหร่ล่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องดูก่อนแต่ว่าถ้าทุเรียนเราไว้หลายรุ่น
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าเราไว้ทุกรุ่นอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปวัดกันที่รุ่นสุดท้ายอะเราจะตัดเมื่อไหร่
ค่ะ อืมอื
อ่า
มมันก็ว่าไม่ได้อีกเนาะพี่เนาะอ่า
อ่า ว่าไม่ได้ มันไม่ตายตัว
ค่ะ
คือถ้าสวนผมมันจัดการง่ายเพราะมันแค่รุ่นสองรุ่น
ค่ะ อื
เราก็รู้แล้วว่าเออรุ่นหลังเราจะตัดเมื่อไหร่ใช่ไหมเรา 20วันก่อนตัดรุ่นหลังเราก็
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สาดไปตัด
โอเค
ครับ
ในส่วนของตัวพลังใบของเรามาถึงปีที่6แล้วเนาะคาดว่าน่าจะปีที่6แล้วนะคะ
ครับ นะฮะ
ผลผลิตของเราเนี่ยก็ยังยืนพื้นที่คุณภาพดีมาตลอดเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ค่ะและในส่วนของผลิตภัณฑ์เปิ้ลพลังใบค่ะนะคะอยากจะให้ทางคุณพี่สายชลช่วยแชร์สักนิดนึงค่ะนะคะตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งณปัจจุบันที่เรายังใช้อยู่ในผลิตภัณฑ์ของเปิ้ลพลังใบค่ะนะคะมีส่วนไหนที่ drop ลงบ้างไหมคะตัวเปิ้ลพลังใบ
drop ลงไหมไม่มี drop นะฮะ
ค่ะ
มันจะมีปัญหาเรื่องการเข้ากันกับพวกยาครีม
ค่ะ
มันส่วนหนึ่งก็คือ เราใช้น้ำบาดาลในการผสมยาด้วย
ค่ะ
มันก็มีผลในการ
ตะกอน
ละลายใช่ใช่มันมีตะกอนเยอะมีสนิมมีอะไรแร่ธาตุเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ มันก็จะถามว่าคุณภาพคือถ้าแปลงที่เราใช้น้ำบ่ออย่างเดียว
ค่ะ
ก็ใช้ได้
ค่ะ
แต่ถ้าแปลงไหนที่เราใช้น้ำบาดาลปั๊บมันก็จะมีปัญหานิดหน่อยเรา
มันจะมีปัญหาตรงที่เป็นตะกอนเนาะ
ใช่ครับมันจะเป็นมันคือพลังใบมันจะขึ้นมาเป็นแพเลย
ใช่ไหมคะ เป็นวุ้น
ไม่ถึงขั้นวุ้นนะแต่เป็น ริ้วๆอะเป็นคล้ายๆกับไม่ละลายอ่าใช่
สาหร่าย ถ้าเกิดว่ามันไปเจอสิ่งที่ว่า
อ่า
ผิดปกติ
คือ pH มันไม่เป็นกรดอ่ะ
ค่ะมันจะไปกระตุ้นตัวนั้นให้ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นทันที
อ่า
อืม
นะมันคุณภาพก็คือไม่ได้ drop ลงแต่ว่าเราก็ต้องเลือกน้ำในการผสมครับผม
ค่ะ การใช้ เลือกการใช้ ค่ะ
เราก็เลี่ยงตอนหลังผมก็ถ้าแปลงไหนที่นั่นผมก็เลี่ยงเป็นใช้เป็นยาผงยาฆ่าแมลงยาจะเป็นยาผง
ค่ะ ค่ะ
หรือเป็นยาแบบน้ำมันไปเลย
อื
อ่ามันก็
มในการนำตัวอื่นที่มาผสมกับพลังใบใช่ไหมคะแต่ตัวที่พลังใบเองเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ ตัวพลังใบเองก็ประสิทธิภาพยังคงเส้นคงวาตลอด
ค่ะ เสมอต้นเสมอปลาย
เสมอเสมอต้นเสมอปลาย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยังไม่มี drop
ยังไม่มีดอกสิ่งที่ได้จากพลังใบทุกๆปีค่ะพี่ทุกๆปีตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้ค่ะความประทับใจของเรานะคะเล่าเป็นความรู้สึกค่ะให้กับคนทางบ้านฟังสักนิดนึงค่ะ
ครับ ความประทับใจเราคือเราเหมือนกับเราสามารถควบคุมต้นไม้ได้ส่วนหนึ่งอะ
ค่ะ ค่ะ
ปกติแล้วเราต้องพึ่งสิ่งแวดล้อมอากาศอย่างเดียว
ค่ะ อ่า
แต่ว่าเราใช้ตัวเนี้ยเป็นการ
ค่ะ
ช่วยในการช่วงชิงจังหวะ
ค่ะอืม
มากกว่า ผมส่วนมากผมจะใช้ในการช่วงชิงจังหวะค่อนข้างเยอะ
อ่าอ่า
ช่วงไหนที่เราอัดช่วงไหนที่เราถอยอะไรเงี้ยเราก็ดูเอา
ค่ะ อ่า
ตามความเหมาะสมนะครับ
ค่ะ
อ่า จะแบบนั้นมากกว่า เพราะทำให้เรามีโอกาสเพิ่มขึ้นอ่ะโอกาสในการได้ดอกได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะถือว่าเป็นตัวช่วย
เราทำงานง่ายขึ้นตัวช่วยอย่างดี
เป็นตัวช่วยอย่างดีที่ทำให้เราบริหารจัดการสวนเราง่ายขึ้น
ครับผม ใช่ ครับผม
ถูกต้องไหมคะพี่
ครับ
โอเคนะคะวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะทางคุณพี่สายชนนะคะที่มาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็นะคะแบ่งปันนะคะ
ครับ <laughs>
เกี่ยวกับการทำสวนเนาะในแนวของทางคุณพี่สายชนแบ่งปันให้กับคนทางบ้านได้ฟังกันนะคะใครนะคะสงสัยข้อมูลในเรื่องการทำสวนนะคะอยากมาแลกเปลี่ยนทางคุณพี่สายชนสามารถเข้ามาเที่ยวชมสวนได้ไหมคะ
ครับ ครับ ได้ครับ
ได้เนาะ
ครับ
รบกวนคุณพี่สายชนฝากเบอร์โทรสักนิดนึงค่ะ
089
089 ค่ะ
936
936 ค่ะ
0580ครับ
0580 นะคะ ท่านใดที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมสวน
ครับ
อยากมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำสวนค่ะ หรืออยากเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในเครือของเปิ้ลพลังใบค่ะ สามารถเข้ามาสอบถามได้ทางคุณพี่สายชนที่สวนบ้านน้ำโจร
ครับ
ตำบล
ทุ่งเบญจาครับ
ทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่
ท่าใหม่
จังหวัดจันทบุรีค่ะนะคะ
จันทบุรี ครับ
และถ้าเกิดท่านใดนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โดยตรงที่เปิ้ลก็โทรที่เบอร์ 087 ค่ะ 183 1790 ค่ะ 087 ค่ะ 183 1790 ค่ะ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่